วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้เสนอเรื่อง สระอู ตอน 2 ดูนิทาน สระอู เรื่องหมูสีชมพู อีกครั้ง เมื่อดูจบแล้วตอบคำถามจากเรื่องหมูสีชมพู พร้อมแล้วไปกันเลย
หมู สีชมพู มาฟังนิทานกันนะจ๊ะ หมู หู ตูบ จมูก ทู่ ทู่ ชื่อว่าชมพู ชอบกิน ชมพู่ ใต้ต้น ชมพู่ มีรูสองรู ชมพูคิดว่า อาจจะเป็น รูปู รูหนู หรือรูงู ชมพูกลัวงู แต่อยากกิน ชมพู่ ชมพู หูตูบ หน้ามู่ทู่ ใจหดหู่ เดินจากไป จู่จู่มีหนูลูลู่ จูง ปูกูกู้ มาที่ต้นชมพู่ ชมพูถามหนูลูลู่ และปูกูกู้ ว่ารูอะไร หนูลูลู่ว่ารูใหญ่เป็นของหนูลูลู่ รูเล็กเป็นของปูกูกู้ หมูชมพูดีใจ ชมพู่ต้นใหญ่ไม่มีรูงู
ตอบคำถามจากเรื่อง ข้อ 1 หมูชื่ออะไร ข้อ 2 ชมพูชอบกินอะไร ข้อ 3 ชมพูกลัวอะไร ข้อ 4 ใต้ต้นชมพู่มีรูอะไร เขียนคำตอบลงในสมุด แล้วถ่ายรูปส่งคุณครูได้เลยค่ะ